วาววา เปิดนาทีวิกฤตใครเห็นก็เศร้าเรามาถึงจุดนี้แล้วหรอ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ท่ามกลางประชาชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงเหล่าดาราคนดังต่างยื่นมือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในยามวิกฤต เช่นเดียวกับวาววา ณิชชา โชคประจักษ์ชัด ที่ล่าสุดได้เผยภาพและคลิปนาทีวิกฤตช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการออกซิเจนด่วน โดยเผยว่า เนื่องจากระหว่างที่ทีม bangkokcommunityhelp ไปแจกของตามบ้านในชุมชน เราไปเจอเคสคุณลุงที่อาการหนักระหว่างลงพื้นที่ ทำให้เราต้องช่วยหาถังออกซิเจน เพื่อช่วยชีวิตคุณลุง อย่างที่เห็นในภาพและวีดีโอ ที่วาโพสต์เมื่อวาน ทาง bangkokcommunityhelp จึงพยายามจัดซื้อถังออกซิเจนเพิ่มในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งคนในชุมชนติดเชื้อและรอเตียงอยู่เป็นจำนวนมากทุกคนสามารถช่วยสนับสนุนพวกเราได้นะคะ นอกจากจะออกไปแจกจ่ายอาหารในพื้นที่ทุกวันช่วยชีวิตเฉพาะหน้าแล้วตอนนี้ bangkokcommunityhelp ยังพยายามทำพื้นที่กักตัวเพิ่มสำหรับผู้ที่ติดเชื้อที่กำลังรอเตียงอยู่ ซึ่งสำคัญมากในการลดการติดเชื้อภายในครอบครัว เพราะคนในชุมชนอาศัยอยู่ในพื้นที่จำกัด ครอบครัวอยู่รวมกันถ้าคนติดไม่ออกไปหาที่กักตัวคนอื่นในครอบครัวก็จะติดกันแหนไปหมดทีมงานได้ใช้วัด ทำเป็นสถานที่กักตัวได้มากกว่าหนึ่งร้อยเตียงแต่ตอนนี้เตียงเต็มหมดแล้วเลย จะให้โรงเรียนที่เคยไปทาสีและซ่อมแซมไว้เป็นที่กักตัวสำหรับผู้ติดเชื้อรอเตียงซึ่งตอนนี้มีจำนวนกว่า ห้าร้อย ที่รอการช่วยเหลืออยู่ จำเป็นและเร่งด่วนอย่างมากต้องการเงินเพื่อนำไปซื้อเต็นท์และที่นอนสำหรับผู้ป่วยรอเตียง ที่ต้องแยกออกมากจากครอบครัวที่ยังไม่ติดเชื้อค่ะ